ราบสวัสดีกับทุกคนอยู่นี่กับกลับมาอยู่กับช่อง C mon king และผมก็กลับมาถ่ายคลิปจากที่ไม่ได้ถ่ายมานาน เพราะว่า เหนื่อยแล้วก็ โทรศัพท์แหลกกันนะ งั้นคลิปนี้คลิปวันนี้จะเป็นยังไงก็ขอให้ดูให้จบแล้วกดคนละหนึ่ง like และคนละผู้ติดตาม แค่นี้แหละไปรับชมได้เลย เปิดมาจังหวะนี้ผมโดนเปิดก่อนเลย แต่ผมบอกให้แค่ว่าผมใช้สคริปต์นะ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งสคริปต์ไว้ด้านล่าง แล้วผมก็ มาเรื่อยๆนะก็ต่อสู้กับไอ้นี่มาเรื่อยๆ ซึ่งผมก็วิ่งเร็วนะครับมันเป็นสคริปต์ แล้วตอนนี้ผมก็จะเก็บไปได้คิวแรก ถึงตรงนี้มาผมก็จะเปิด ulti เพื่อทำการทำลายล้างเลยนะฮะ แล้วผมก็เดินไป ผมเห็นคนตรงนั้น ผมก็เลยเดินไปมันกำลังสู้กันอยู่ ผมก็เลยกด skill ใส่แล้วพุ่งเข้าไป ตื้มเกกู แล้วผมก็มาเดินมารถเด็กที่กำลังฟาร์มอยู่ครับ และผมก็ได้มาสู้กับพี่คนนี้นะฮะ ซึ่งเขาตึกคอเลยอะ และก็ตัดมาถึงอยู่ตรงนี้พี่เขาก็ทำการเปิดโหมดเลยนะฮะ เปิดโหมดโหดเลย เอาจริงเอาจังนะฮะ แล้วพี่เขาจะทำการใช้สิ่งที่ไม่คาดคิดนะฮะ และผมก็เลยมาวิ่งมาฟาร์มตรงนี้เพื่อจะทำการแก้แค้นพี่เขานะฮะ จากนั้นผมก็คิดอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีเดินไปต่อยพี่เขา ตอนแรกผมนึกว่ามันจะหลบหลังได้ที่ไหน แต่ที่ไหนได้มันหลบไม่ได้ และตอนนี้ผมก็จะเกิดมาเพื่อแก้แค้นนะฮะ อืม แล้วผมก็ได้มาสู้กับคนนี้นะฮะ อืม แล้วเหตุการณ์หลังจากนี้ก็จะมีคนมา ที่ผมช่วยรู้ ต่อสู้กันกินเวลามานานมากจนผมได้ ulti ผมแล้วการเปิด ulti เลยนะฮะ ผมก็พยายามถอยหลังมาเพื่อจะใส่ใส่มันนะฮะ แล้วมันก็ออกเกมไปเลย เหลือแค่เพื่อนมันผมเลยถอยหลังไปกด skill สอง ถอยหลังไปเรื่อยๆ แล้วก็ทืบทางแล้วมันก็ จะตายหมดเลย และผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วก็กราบสวัสดีครับ